หม่สูงคะ่ะพี่น้องน้องพี่เฮาเข้าตั้งเสียงคะ่ะเมื่อนายปางเอเตอุบลันเนลงไปอยู่ลีลงปางเคอค่ะออกบสังเลปางเอไลลาเจนไหนอันวานายไหนก็คุณเฮาไหนไผก็อําเวลายโยกาตั้งเป็นอันวานายค่ะเนาะก็ปูว่ามีสักไว้แลไผๆก็ติดทุบหญ้าตั้งเจ็บตั้งไข่ตั้ตยอยู่ค่ะเ ลองโยกกะตั้งเปิ่นสังสิมว่าคาหนอเมื่อเปลี่ยนมาอิอิอดอวดวัดมึมไปเปลี่ยนนักหนาน,นั่นเฮาหลุยาไว้อันตั้งขาอ๋ออันลีกูเหลือปืนในเตชลึงโยกกะเกนสซอร์ขาอ๋อลองวายอกกะเกนเซอร์อันวาในในก็ไพยไพก็ตีแอมฮู้ไว,ว้ว่าตีในตู่เฮาในติมีเกนเซอร์อะมีเกนเซอร์อันวานไพยก็อําฮู้ไว้อันตั้งขาเนอมัเหลือตีในตู่ปาเงนในมีไว้เกนเซอร์ตีโน้มขาอ๋อ ความไทยเดหองว่ามะเลงเต้าโนมค่ะอ๋อให้จือแล้หูอันว่าในปางเงกก็จำเมียนดินโนมมีตุ่มเล็กๆปางเงกก็ถางว่ามันเป็นตุ่มผีห้าตุ่มม่านห้าเนี่ยก็อยู่ไปเจนันกิคคาอ๋อปอแยกก็ตุ่มอันนั้นมันเจ็บก็อําเจ็บค่ะเนเลอยู่มากมอกาปีหนึงสปีค่ยู่ตุ่มอันนั้นก็มันก็ใหญ่มาติ๊กๆค่ะอ๋อ ยายมาสิตาก็มันก็อุจิ๊บคันนะก็เพื่อนไหนเลย,ยู่มาบ่าวบองมังมังเจ้าหนกี่คันเนาะอันทางว่าติเป็นเกณฑ์เสือเจ้าไหนคันเนออยู่กว่าอยู่มากก็ในายใจก็นักว่าติดติขาอ๋อก็เปื่อนไหนแล้วอุบจ้อมปอเมลูกที่นายเฮิดลูกยิ่งเขาแต่ว่ากันเนอที่ซี่ยงก็หลีซี่คานก็หลีปู่อยู่ไว้จ้าไหนแต่ไม่ใจตามแม่ไหนแยเล่ขาก็ใครกว่าที่ซี่คานก็มาตีซี่ยงอันตั้งขาอ๋อเพิ่มมาพเผาตีซี่ยงซ้ํา หมอสํารสลัดว่าลูกเมื่อ7ตุ๋ยติสิขานอันปิ่นตุ้มนั่นมันเป็นอีสร้างแท้จ้องได้ปิน่นแค่เซอร์ใจใจอันว่าในลูกกระเจต7ตุ๋ยติสิขานกุค่ะไหนแหละไล่ลมะဖြောင်းติสิขานคะอ๋อภูมิมะဖြောင်းติสิขานแสววนสํารสลัดว่าตาติ7ตุ๋ยกว่าน,นื้อนั่นมันมี2มิ้วไหนคะว่า สองมิ้วอันวันไนมันมีสองเข็มแทงอันนึงซ้ำเข็มใหญ่เลเข็มอ่อนเส้นไหนค่ะวะผู้ว,ว่าเอาเข็มใหญ่เจตุยีเน่ตดเแต่ไรห,หู้ลีลี่ผู้ว่าเอาเข็มอ่อนเจตุวในมันอ่ำหู้ลลีใเน่แล้วก็ปูน่นนเลปาเงก็เลือกเอาเข็มใหญ่คะ่ะอ๋อนางหื้แต่ไรหู้เลิงีลี่นั่นค่ะในนออ๋อลืมลั่นเน่แทงมิ้วหนึ่งคะ่ะอ๋อมือมไปเอากวนเนื้อออกนั่น ลายกระถ่ายนิวคลียสเกนอันตั้งค่ะอ๋อนิวกลียสเกนอันวันนเอาเคร่งนั่นมาปีบโนมเฮาตั้งไตตั้งเหนือตั้งคีมสองไผ่จะไหนค่ะอ๋อพอถ่ายนิวคลียสเกนยากกว่าข้าซ้ำทูบานยาทงซีค่ะอ๋อยาทงซีนี่ทัคนไทยได้หองว่าฉีดยาช้าไหนคะวะ ผู้ทุยอกเหนก็โกแทงก้ามนึงเขาเขาก็มาเอากวันเนื้อออกแน่นนะมือเอากวนเน,นื้อออกในจิบจิบจิบในติวา่าชื่อก็พ่มหู้ยาวคัานนะจิบแต้จิบวา่าค่ะแต่ตีไหลฮู้วากวันเนื้อปลางเงในจงมันปินเก่นสาห้าอําปินห้าในเด็กเสียวนซ่ําเขาชิงแทงปาดหนึ่งขาอ๋อถึงมาปาดหนึ่งเสียวกว่าแทางทีซีคันไลหูมาวา่ากวันเนื้อปลางเงในมันปิน้นสิ้นสองระยะสองนายคาวา มือพองไลายินความตอบแซ่หวนลาดว่าสร้างสองเหมือนนั่นน่เหมือนผ้าผ่าใส่หูกําเดียวยาว้าค่โออตกใจกว่าเตเตคขาย่ากัวใจเล็กใจกูมีมา่ะอ๋อย้ากัวใจกูอําลีเนปกมาเฮินวันรันไนลูกยิงลูกใจขาวะติละให้ซืนน้อนเนี่ยเขาก็ไล่ยินววามเมรัฐในเขาก็ใมจมีจอมเมคะอ๋อเขาก็กวาดเมหให้เลยหายให้สั่งเลนเน เป็นชังเลติเมเฮาสมัมีโอกาสจะไหนเนี่ยแหละเขาก็ใจแอมลีเตเตคะ่ะเพราะเยาก็ลู่ยิงลูกใจเขาหลัดว่าเป็นซื่อกวาเยามื่มไปเป็นนักหนาะลู่ยาบันเมเฮาให้พอปหายนายขาวะกับนายเล่ปังเองกนไยมัเยาดีซี่งแทงปอกหนึ่ง่ะโอ้เยากัวมาอุบจมแสวงนยาก่วปังเอกย้อนเขายา้ำตาเหลือนหนึ่งคะ่ะออแซวงนซ้ามาปานไร้หลุดแทบตาใจไว้ เกฑ์สายยกะอันไหนมืมไปถึงอสัสร้างสามสีในรักษาหายได้ในเลปังเองกหลุูทวมความแสวนวน่าอ๋อว่ายาวก็แสววนนับวันผ่าตัดนั่นวันที่เช้าเปดเลือน3มปี2องพันสสามขอ๋อมืมไปผ่าตาดก็เขาคือเจ็ดเลือกุมยูม่มยค่ะอ๋อยาก็ลู่ยิ่งลู่ใจข่าก็ นางหึงเมติอําไรเจ่นใจโอกาตั้งเป็นนางหึงเมติมีตั้งซื้อในเลยเขาก็จู้ห้องกันเลติคุมมานานันนั่นค่ะอ๋ออันนั้นก็เป็ี่ยนน้าใจลูกยิงลูกใจเขาเต้เตค่ะนะกกากู้สู่ป,ปางเหงมีลูกลีฮักลีฮักเจไหนค่ะอ๋อมือมไปถึงวันผ่าตาัดได้เลยก็ C, อยู่ไว้ดีซีหย่งขึ้นนึงอันตั้งค่ะอ๋อตั้งเกียนอันไหนต่้ข้งมาส่งบ้านตาคกกังคมค่ะอ๋อปางเหลูกเกินไว้ มื้มไปถึง8:00นกลางค่คําค่ะปู่ว่าปุ้นกว่า8:00นกลางค่ํายาวในแท้น้ําก็อกําไลกินยาวคะ่ะโอ้อต,ติดไหลอุดใจอยู่ตถึงหมู่ภูคะ่ะอ้เมือปเาเอไล่เข้าวกว่าดินในห้องผาตาในลุงลอยและตั้งลูกยิง2ก็ เขาไปอยู่ดีตั้งนอกเสร็กลเขาเต็มไม่ใจตาปาเงยอยู่อันวานในยอัมวาก็คู่อยู่ค่ะเนาะยาาก็ลูกยิงสองก็ก็เขาก็ติมไม่ใจเสร็กลเขาก็ติยวนสู้ตาปาเงยอยู่อันวาน่ายอํมวาก็คู่อยู่ยา่าขาอ๋ออันน่นา,ายไดใส่บุกเลือดแลใส่บุกน้ำเหลืองขาอ๋อ แขงวันหนึ่งตาก,กังใ,ในเจ้าในคามาส่งบ้นานข้าวตูมละไข่ตูมขาอ๋อปังเงกกกินข้าวต้มไข่ตูมเสียก็เฮติเรเจนคาคขาอ๋อปู่วําเฮลิเิเจนคานในแต่กูอินเฮาตายกู house, อินเฮาแข็ง่ะอ๋อปางเงโกผู้ไว้เหมือนตั้งในแลปางเงโกเฮตละร้อยจอยังไหนขาอ๋อลูกญิงหลงลูกิงอ่อนก็เขาก็ไม่ใจแม่จะไปเฮตแห้งกูเม่ม์เชฟม่ฮเฮตละร้อยกินนาะในแลปันแห้ง อยู่ที่เฮมเสแลปันแห้งอยู่ตั้งสองก้อค่ะโอเขาสองกวในหลฮักหนาเต้เตค่ะเขาในฮักเมเต้เตค่ะโอเทียงวันหนึ่งตากลางหนเจ้าในข่ามาส่งบ้านเจนไหนค่ะโอะปาเงโกกินตั้งกินเสียโกรกแซมมากโกมมเผาตาตีเห็ที่จึงค้ามาสวนบ้านเช่นไหนค่ะโอ้ หมุนเข้ามาอย่างนี้เสร็จสิบอ,อันนึงป็นสามเดี่ยวมันไม่คมเนี่ยามหมุนตรงๆ <c oughs> ถ,ถ้าไปคมได้เออมันจะวงมันจะกว้างนะแล้วไม้แขนและโอเวอร์แค่เออหมุนไปทางน้องเสร็จแล้วก็หมุนกลับมาตรงนี้นะ,ะใช่โค้งตลอดนี่มันขึงแขนมัขข้ยใช่ไหมเใช่ครับหมุนเข้าหมุนออกสิบทีนะ

ก็ใช้เรื่อยๆแล้วก็น้ำก็เ no. ป okay. ็นส okay. e> oh. ี่แล้วเป็นสแล้วก็อารมณ์ท่บ้านกไม่ก็ทำแาการแก่ที่ดูหนกการแกะเาต้อกดอันหนัโอเคแล้วดูดีขึ้นกอกเคอยากให้ันันยแต่่านี้ไม่เอา้นั่งเรียนบ้ไม่เอาถ้าจะถ้าจะหมุนให้ให้ลมยอ๋อโอค่ะแล้วก็ถยากหมุนไหลตัวเองก็คือ

ที่รายกมืยค่ะองคอเน้นให้หมุนในด้านหลังให้ไหลแบบานหลังมาข้างหน้าก็ได้ห้่นมาข้างหน้าโอเคเนาะยกส้นตรงถ้าการแขนอ่าแล้วก็หมุนหมอไหล่ยังกลมเช่อสามสี่สี่แบบนะ แกแข็งเข้มาตกตะกอนออกจากเพราะว่าจากข้างข้างใช่จะเพิ uh ่มการหายใจเข้าไปได้เลยค่ะจะบอกให้เรายกเข่าให้เราหายใจเข้าจังหวะใช่ยกเขหายใจออกตามจังหวะการหายใจค่ะถึงเอาแขนข้างหลังใหมันดูหน่อยข้างเอาข้างข้างที่ไม่เจ็บข้างขวาข้างขวาได้ประมาณนี้ใช่ไหมข้างซ้ายโอเคได้เท่ากันทำข่านี้ได้แล้วค่ะ ไหลมันจะมีไม้เหยียบห้าแหละยกขึ้ื่อนตรงกลางแล้วก็หมุนอะไหรก็แบบนี้แล้วก็ท่าที่เราปั้นแา้วมาเรื่อยๆแค่นี้นะค้ามเรื่อยๆนะคะไอ้ที่หนุนหนักอย่างนี้นะไม่เอาอย่างนี้นะเวียนเจ็บเวียนเจ็บค่ะไม่มีอะไรละขอบคุณค่ะ ที่ฮงยาในเขาลุ้มลาคุณเปน24นาฬิกากูเข้ายับค่ะอ๋อปฏิวาเต๊เตปาแงก็เข้าใจอยู่ม้าเลิกไปอยู่หลิกูวันกูวันอยู่ค่ะอ๋อลองว่ากูเปนหลุดหวานอยู่หวานไหนไหนก็ปาแงก็อ้ํากินเวมาของวันของจิ้มฉไหนค่ะอ๋อปฏิวาให้ลิจินคันลองไปอยู่หลิในเนี่ยก็ปาแงก็เฮ็ดอยู่กูวันค่ะอ๋อ ําเว้ไรเต้เตนายเตเปิ no ่นเกณฑ์สรในายกุยเอกุยกามาหลิวก็่ลไรยุบยาไว้ก็อําบอนไรไม่ใจสังเหาอคะเนาะมืออยู่ไว้ตีห้องยาสามขึ้นสีวันก็ตั้งเกฑนก็กินวันอยู่ค่ะเย้ากูมวยยาลัดว่ามึอนายเต้ไรปอกขื้นเห้านไหนเขาวะมื้อไปปอกนั่นเขาก็เออออกปันใส่บุกเลือดอันหนึ่งขาโอ้จุ่มเตจุ่มว่าค่ะมะหลิวลงผาตัดจจไหนายเต้เห้าตัวหลิงามกว่าเหี้ยนขาโอ้กุยกาหนังหือเมียง เก็ียนสารนตีแอมเพในตูนแน่หนลุล่ายับยาแทงยาขีโมนนูนั่นค่ะอ๋อปีน้องน้องปีหาเกา่าตั้งเซงโง้รวมลาตูเจาา้าเก่าให้ป้ออยู่ลีกินหวันกูกกูกกวนค่านะไม่สูงค้า